สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคุยท้ายข่าวค่ะ
ครับ
คุยทุกวันจันทร์ถึงวันพุธนะคะตั้งแต่เวลา
ครับ
16:30 น.ถึง 17 น.นะคะวันนี้เรา ทั้งสองคนนะคะคุณกัปปนาทพอจิตและดิฉันพิจิตราโกศรีมีประเด็นเรื่องราวที่น่าสนใจโดยเฉพาะอาจจะเป็นเรื่องใหม่ที่รัฐบาล
ครับ
มีนโยบายที่จะส่งเสริมโดยเฉพาะในเรื่องของโครงการ
ครับ
พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตและการรักษาคุณภาพผลผลิตทางการเกษตร วันนี้เราได้รับเกียรติจากทางวิทยาลัยเทคนิคน่านค่ะ
ครับ
อาจารย์วาริณีศรีวุฒิค่ะท่านเป็นหัวหน้าแผนกการตลาดจากวิทยาลัยเทคนิคน่านค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ พูดถึง การพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตแต่วันนี้
ครับ
เราจะพูดถึงผลผลิตของลำไยเพราะ
เพราะว่าช่วงนี้ยัง <chuckles> อยู่ในช่วงของลำไยที่ออกมาเยอะด้วยนะครับช่วงนี้
ค่ะ
ครับ
ก็มีหลายที่หลายแห่งด้วยกันนะคะพูดถึงลำไยเมืองน่านบ้านเรา
อืม
ถ้าขึ้นชื่อเสียงก็คงจะเป็นทางเชียงกลาง
ครับ ครับ
อำเภอเมืองน่าน แล้วก็ทางภูเพียงทางท่าวังผา
ครับ ท่าวังผาด้วยครับ
อำเภอเวียงสาด้วยนะคะก็จะเป็นแหล่งผลิตลำไยที่ถือว่าเป็นรายใหญ่ด้วยนะคะ
อืม ครับ ครับ
ผลผลิตลำไยที่เกิดขึ้นคุณกัมปนาทอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเก็บการขายมันจะมีเรื่องของระบบบริหารจัดการต่างๆนี่
ครับ อืม ครับ ครับ
มันจะไม่เหมือนกันทุกๆปีอย่างปีที่ผ่านมาผลผลิตลำไยไม่เยอะ
ๆ น้อยใช่ไหมครับครับ
ราคาได้ดีแต่ปีนี้
ครับ
สถานการณ์เป็นไงบ้างคะอาจารย์
จากการคาดการณ์กันนะคะว่า
ครับ
ผลผลิตลำไยเนี่ยในภาคเหนือจะมีแหล่งปลูกที่ปลูกเยอะมากอยู่
ค่ะ
ครับ
7 จังหวัด
7 จังหวัดด้วย
ค่ะ
นะคะ
กันครับ
ลำพูนลำปางเชียงใหม่
อืม
พะเยา
พะเยาแพร่น่านเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า จากการที่โครงการนะคะตอนนี้เราจะมีโครงการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิต และการรักษาคุณภาพผลผลิตทางการเกษตร
ครับ
ค่ะ
สู่การบูรณาการของอาชีวศึกษา
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
จากผลผลิตที่ออกมาเนี่ยฮะ
ครับ
ตอนนี้รัฐบาลก็อยากจะป้องกัน ตั้งแต่ต้น
ครับ
ค่ะ
ที่จะไม่ให้ผลผลิตตกต่ำ
ครับ
นอกจากหน่วยงานหลักที่ทำการอยู่แล้วก็มีกระทรวงเกษตร
ครับ
มีพาณิชย์ใช่ไหม
ค่ะ
หน่วยงานเหล่านี้ได้มีการวางยุทธศาสตร์กันแล้วว่าจะแทรกแซงถ้าราคาตกต่ำ
อืม ครับ
อีกส่วนหนึ่งนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะก็ได้ประสานกับท่านรัฐมนตรี
ครับ
วรวัฒน์ดำเนินการโดยการจะใช้ศักยภาพของอาชีวศึกษา
อืม
อืมครับ
นะคะ เพื่อเราเรียกว่าการเชื่อมโยงยุทธศาสตร์กับนโยบายตาม ที่ได้แถลงนโยบายไว้นะคะที่จะสนับสนุนเร่งรัดนักศึกษาให้ได้เรียนรู้ให้ได้
ครับครับ
ประกอบอาชีพมีงานทำแล้วก็
ครับ
การใช้ศักยภาพให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ
อืม
ก็เลยดำริแล้วก็ดำเนินการโดยการเรียกประชุม
ครับ
อาชีวศึกษาอยู่5จังหวัดที่จะดำเนินการเรื่องนี้
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีเชียงใหม่เชียงราย
ค่ะ
ครับ
พะเยาน่านลำพูนนะคะ
อืม สายเหนือของเราหมดเลยนะครับครับ
ค่ะ 5 จังหวัด5จังหวัดนี้ก็คือจะให้เป็น ตัวแทนในการจำหน่ายผลิตผล
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่กระบวนการเขาบอกว่าตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
อืม
อืมเหรอครับ
อืม
นะคะ การดูแลตั้งแต่แรกก็คือจะให้มอบให้ มหาวิทยาลัยแม่โจ้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ดูแล
ครับ ครับ
ค่ะ
ในเรื่องของผลผลิตที่ออกมาก็ตั้งแต่การที่จะยืดอายุของผลิตผล
ครับๆ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ครับ
เรามีปัญหาเรื่องของการส่งออกพืชผลทางการเกษตรว่ามันมีสารเคมีตกค้างสูง
ครับ อ๋อ เหรอครับ
นะคะ เช่นทับทิมจันทร์ตอนนี้ที่มีปัญหาและส่งคืนจากจีน
ทับทิมจันทร์ครับ ๆ
ค่ะ ไม่ใช่ชมพู่ทับทิมจันทร์
อ๋อ เป็นชมพู่พันธุ์ทับทิมจันทร์
ค่ะชมพู่ มีสารเคมีตกค้างดังนั้นก็เลย
ครับ
ให้เตรียมการป้องกันลำไยว่าอย่าให้เกิดสารตกค้างสูงนะมันจะกระทบ
ครับ
ค่ะ
อืม
ต่อการส่งออก
ไม่งั้นเดี๋ยวจะตีกลับ
อืม
นะคะใช่ค่ะ
มาอีก ครับ
ดังนั้นมหาลัยแม่โจ้ร่วมมหาลัยเกษตรศาสตร์ทั้งหลายก็เลยคิดค้นระบบการอบรูปแบบใหม่
ครับ
ค่ะ
ครับ
โดยใช้การ เผาผงกำมะถันในการอบ
อืมครับ
และก็ใช้ระบบความดันแนวตั้ง ที่จะทำให้
อืม
ลำไยอยู่ได้นานทั้งที่ยังสดอยู่สามารถเก็บ
ครับ ครับ
อืม
ได้ถึง 20 วัน
ๆ โอ้
ค่ะ
ค่ะ
เหรอครับ
และหลังจากนั้น ก็จะให้มอบไป 5 จังหวัด เป็นเจ้าภาพในการ
ครับ
จะให้ระบายลำไยโดยการช่วยกันขายนะคะ
ครับ
ในส่วนของวิทยาลัยเกษตรก็คือจะให้ หาข้อมูลพื้นที่และเกษตรกรเข้าร่วม
ครับ
ค่ะ
พอดีที่น่านเราไม่มีวิทยาลัยเกษตร
อ๋อค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะก็เลย เทคนิครับผิดชอบหมดเลย
ครับ ๆ
อืม
ในส่วนของเทคนิคในส่วนของที่รับมาเป็นของวิทยาลัยเกษตรก็คือการอบ เราก็ประสานกับแม่โจ้
ครับ
โดยได้งบจากรัฐบาลมาจะสร้างโรงอบไว้ที่การอาชีพสา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่อยากจะอบลำไย
อืมครับ ครับ
สามารถติดต่อประสานงานมาได้นะคะว่าแจ้งมาในกระบวนการอบเสียค่าใช้จ่ายต่ำค่ะ
ครับๆอืม
อืม
และก็ถ้าอบแล้วในอีกส่วนหนึ่งในส่วนของผลผลิตก็คือตอนนี้ วิทยาลัยในสังกัด อาชีวศึกษาในสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาทั่วประเทศจะเป็นตัวระบายสินค้าให้
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ ค่ะ
โดยที่ วิทยาลัยที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ สามารถจะมาขนลำไย
ครับ
นะคะเดินทางมาซื้อได้ที่น่าน โดยที่ว่า ในจังหวัดสมมติว่าอยู่โคราชเนี้ยอยากกินลำไยเมือง
ครับๆ
อืม
น่าน
ค่ะ
อืม
ก็แจ้งที่อาชีวศึกษาที่โคราชได้เลย
ครับ
เขาจะเอารถมาขนไปส่งให้ โดยไม่คิดค่า
โอ้โฮ
อ๋อ
ใช้จ่าย
เหรอครับ
ค่ะ
เพราะส่วนนี้จะเป็นงบจากสสของแต่ละจังหวัดอะไรประมาณนั้น
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับๆ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของลำไย
อืม
โดยเฉพาะลำไยขณะนี้ก็ถือว่ายังไม่แก่จัด
มีการระบายตลาดด้วยครับ
นะคะ บางที่บางแห่งอาจจะแก่แล้ว บางที่บางแห่งก็ยังไม่แก่จัดแต่ราคาผลผลิตปีนี้เป็นยังไงบ้างอาจารย์
อืมครับ
ได้ศึกษาข้อมูลตรงนี้บ้างหรือเปล่าคะ
ราคาตอนนี้ที่ดูที่ตลาดไทยเนี่ย
ครับ ๆ
ค่ะ
ตลาดไทยไปดูมาเมื่อวานนะคะ
ครับ
อืม
ที่นั่นราคาส่งจะขายส่งอยู่ที่ 33 บาท
อ๋
ค่ะ
50 ตังค์เบอร์เล็ก
อ
เบอร์เล็กสุด
เบอร์เล็กค่ะ
ครับๆ
เบอร์ใหญ่จะขายที่ ประมาณ 35 บาท
ค่ะอ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าเขาซื้อจากแหล่งผลิตของเราในซื้อเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นการประมูลใช่ไหมคะเหมา
อ๋อ
อืม
จากสวน
เป็นสวน ๆไป
ค่ะ
เป็นไร่ ๆกันไป
เหมาจากสวนไป
ค่ะ
อืมครับ
อันนี้ก็คือแหล่งจำหน่ายที่ตลาดไทนะคะก็ราคา
ๆ
ราคาปลีกอยู่ที่60
อยู่
บาท
อืม
โอ้โฮ
อันนี้
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าเป็นลักษณะเหมาทั้งต้นเหมาทั้ง กัดจัดเก็บอะไรเองหมด
ราคาขายส่งตลาดไทย 30 กว่าบาท
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ราคาปลีกตามตลาดทั่วไปไปสำรวจมาอยู่ที่60
ตลาดทั่วไป
บาท
มีการแบ่งพันธุ์ไหมคะอาจารย์ว่าพันธุ์ชนิดนี้พันธุ์สีชมพูพันธุ์แห้วพันธุ์อีดออะไรมีการแบ่งแยกพันธุ์หรือเปล่าคะ
โอ้โฮ
มีแบ่งแยกพันธุ์แต่ว่าที่ออกมันจะออกเป็นช่วงๆ
ค่ะ
ครับๆ
ไม่พร้อมกัน
อ๋อค่ะ
อืม
คือตอนนี้ที่วางที่ตลาด รู้สึกจะเป็นอีเบี้ยวเนี่ยนะคะ
อืม
อืม
ก็อยู่ ก็เขาจะแบ่งเกรดว่าลูก
ครับ
ขนาด A
ค่ะ
ครับ
AA นะคะ
AA
A
A B
ขนาด B อะไรไปประมาณนั้น
ครับครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ในเรือรายละเอียดที่เราจะขายเนี่ยเราก็ต้องขอ รอดูราคาผลผลิตในท้องถิ่นอีกทีนึง
อ๋อค่ะ
ครับ
ว่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่สนใจจะเข้าร่วมก็ร่วมได้และนอกจากนั้นนะคะการบริการของเทคนิคน่านก็คือว่า เราจะบริการแพ็คเป็นกล่อง
บริการแพ็กให้ด้วยเหรอครับ?
เวลาที่ผู้บริโภคต้องการอย่างเช่นว่าต้องการครั้งละ5กิโล10กิโลโทรมา
ครับ
อืม
ที่วิทยาลัยได้เลย
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ว่าต้องการจะส่งไปให้ญาติที่ปัตตานีนะ แพ็คให้
ครับ
อ๋อ
หน่อย
ครับ
เราก็จะแพ็คกล่องให้แล้วก็ติดชื่อที่อยู่แพ็คเรียบร้อยแล้วส่งที่ไปรษณีย์ให้
อ๋อค่ะมีหลักฐานการส่งให้หมด
ค่ะ ค่ะมีหลักฐานการส่งให้น้ำหนัก
อาจารย์มัน
ขนาดคุณภาพ
ค่ะมันจะมีปัญหาไหมคะว่าสมมุติว่าเราส่งไอ้ลำไยส่งจากทางบ้านเราไปใต้สุดเนี่ยปัญหาลำไยเน่าเสียอะไรมันจะมีหรือเปล่าคะ
ก็คือในกรณีอย่างนั้น
ครับ
การจัดส่งของไปรษณีย์ปัจจุบันนี้เร็วมาก
อืม
อืม
เพราะว่าเขาได้รางวัลใช่ไหมฮะเขา
ค่ะ
ครับ ๆ
เป็นบริษัทที่สามารถปรับธุรกิจของตัวเอง ได้เติบโตได้ดี มาก
ครับ
สามารถจัดส่งได้ภายในวันสองวันนะระบบเร่งระบบ
อืม
อืม
ด่วนเนี่ยขนส่งเขาเรียก express อะไรประมาณนั้น
ครับ ครับ
ค่ะอย่างสมมุติว่าเขาสั่งซื้อค่ะอาจารย์ปกตินี่เราขายกิโลละ30บาท
ค่ะ
ถ้าเขาสั่งซื้อแล้วก็เราจัดส่งให้เนี่ยเราจะขายในราคา30บาทหรือเปล่า
ขาย30 บาทค่ะแต่เราจะบวกค่ากล่อง
อืม อ๋อค่ะ
ค่าไปรษณีย์ค่าดำเนินการเล็กน้อย
อ๋อ
อ๋อ
ก็
อ๋อ
ค่ะ
รายได้ส่วนนั้นก็เราก็จะให้กับเด็กนักศึกษาที่เป็นคนดูแลค่ะ
ครับ อื ม
อืม
อันนี้เป็น
ครับ ๆ
เป็น
นโยบายที่ของท่านผอ.
ค่ะ
นะคะ
ครับ ๆ
แล้วก็จำหน่ายหน้าวิทยาลัย ก็แวะไปเวียนไปซื้อได้
ตอนนี้เริ่มจำหน่ายหรือยังคะ
ตอนนี้นะครับ
ก็คือตอนนี้เราติดประสานงานกับทางสำนักงานพาณิชย์คือบอ
อาจารย์
ครับ
กว่ากำลังให้เกษตรกรลงทะเบียน อีก
อ๋อค่ะ
อ๋อตอนนี้กำลังดำเนินการกันอยู่
ส่วนหนึ่ง และก็ของเราเองก็สามารถที่จะแจ้งมาที่วิทยาลัยได้ว่าจะเริ่มต้องการขอเข้าร่วมตอนนี้ผอ.กำลังรอข้อมูลตรงนี้อยู่
ครับ อืม ครับ
อ๋อค่ะ
ก็คือตอนนี้เรามาเกริ่นก่อนว่าเราจะมีดำเนินการอย่างนี้
จะมีครับ ๆ
ค่ะ
จนถึงโครงการนี้เริ่มตั้งแต่กรกฎาคมนี้สิ้นสุด30 กันยา
30
ห้าม
อืม
กันยา
เกินนี้
ครับ
ค่ะเพราะผลผลิตลำไยของเมืองน่านเราจะเริ่มออกตั้งแต่กลางเดือนนี้
อืม
ครับ
จนถึงกันยา
อืม ใน
นะคะ
อืม
ช่วงนี้นะครับ
ก็คือแต่ละจังหวัดก็ขายของตนเงไป
ค่ะ
รับผิดชอบของตัวเองไป
รับผิดชอบของตัวเองไป
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ล่ะครับท่านอาจารย์ครับ ถ้าเกิดว่าสนใจเกษตรกรเองอยากจะเข้าร่วมหรือว่า
ค่ะเบอร์วิทยาลัย
สอบถามเพิ่มเติมครับ
ค่ะ
054
ครับ
7
710
710
962 ค่ะ
962 นะคะ
962 ครับ
หรือจะติดต่อมาที่ดิฉัน
อาจารย์
ทางท่านอาจารย์เอง
โดยตรงก็ได้
ค่ะหมายเลข
นะครับ
ค่ะ
โทรศัพท์ค่ะอาจารย์
081
ค่ะ
ครับ
727 7242 038
ครับ 7242038
42038 ค่ะ
7242038 อาจารย์
ท่านอาจารย์วา
วารินีนะคะ
ริณีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ อยากจะนำผลผลิตด้านลำไย
ครับ
มาขาย
อืม
ก็สามารถติดต่อได้ที่ทางวิทยาลัยเทคนิคน่านนะคะ จะมาติดต่อด้วยตนเองก็ได้ หรือจะติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์ของวิทยาลัยในช่วงเวลาทำการนะคะ 054 710 6962 นะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
หรือจะติดต่อโดยตรงกับอาจารย์วารินีนะคะ ในฐานะที่ท่านเป็นหัวหน้าแผนกการตลาดของวิทยาลัยเทคนิคน่าน
ครับ
ก็คือ 081 724 2038 นะคะ
ครับ
และก็นอกจากนั้นเรามีวิทยาลัยในเครือข่าย
ครับ
อืม
อีก3แห่งรวมทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
4แห่ง
ครับ
ค่ะ
ก็คือเทคนิคน่านการอาชีพ
ครับ
การอาชีพครู
สารพัดช่างน่านและก็การอาชีพปัว
ครับ
ทั้งสี่
ก็จะเป็นแหล่งจำหน่ายเช่นเดียวกัน
ที่
อ๋อ เป็นแหล่งจำหน่ายเช่น
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เดียวกัน
แล้วก็วันที่ 28 29 นี้
ค่ะ
เราก็จะมีการอบรมที่ในการที่จะพัฒนาความรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษาครูแกนนำ
ครับ ครับ
100 คนในจังหวัดน่านก็คือมาจากตัวแทนจาก4วิทยาลัยนี้ค่ะ โดยการเอกชน
28-29นี้นะครับ ครับ
ผอ.
อืม
แจ้งว่า จะมาจาก CP จะให้ความรู้
อ๋อ
อ๋อ
โดยตรง
อ๋อ เหรอครับ
ค่ะจะมาแนะนำให้ความรู้
อืม ครับ
ในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการจำหน่าย
ครับ
ในการทำตลาดผลิตผลเกี่ยวกับลำไยค่ะเพื่อกระจายความรู้สู่ชุมชนให้มากขึ้น
อ๋อครับ ครับ ๆ
ค่ะ พูดถึงผลผลิตลำไยค่ะอาจารย์ย้อนไปสักนิดหนึ่ง หลังจากที่เรามีประสบการณ์ในเรื่องของผลผลิตที่มีสารปนเปื้อนโดยเฉพาะสารเคมีต่างๆเนี่ย
ครับ
อย่างลำไยเนี่ย ปีนี้ถือว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้เริ่มบริหารจัดการตั้งแต่เริ่มแรก
ครับ
นะคะ ผลผลิต มันก็คงจะมีสารปนเปื้อนไม่ผสมลงมาบ้าง
ครับ
ไอ้ตรงนี้เราจะบริหารจัดการยังไงคะอาจารย์
เกษตรกรคงควรจะต้องดูแลนะคะของผลผลิตของตัวเองอะว่าจากการที่ดูข้อมูลแล้วจะเห็นว่าเมืองน่านเราเนี่ย
อืม
ครับ
สถานการณ์น่ากลัวมาก
ค่ะ
เพราะเรามีการนำสารเคมีพวกยาฆ่าแมลงเข้าบ้านเรา
อืม ครับ
อืมใช่ใช่ค่ะ
เยอะเยอะเกินไป
ครับ
นะคะ ท่านเกษตรกรควรจะต้องตระหนักตรงนี้ว่าผลผลิตจะขายได้ต้องมีคุณภาพ
ครับ
อืม
และก็จะต้อง รักษาคุณภาพก็คือตั้งแต่ในเรื่องของเกรดคัดเกรดนะคะก็คือเขารับไม่ได้เลยถ้าเราจะมีการปลอมปน
ครับ
อืม
นะคะอย่างเช่นว่าเอา
อืม ต้องซื่อสัตย์นะครับ
A มาปน AD
ผสมกับ AA อะไรงี้ ไม่ได้
AAA
อืม
ใช่ไหมครับ?
เอามา ซุกใต้กล่องอะไรอย่างเงี้
อืม
อ้อ
ยนะคะหรือว่าลำไยไม่ได้มาตรฐาน
ครับ
มันจะต้องมีขนาดมีน้ำหนักมีอะไร
ครับ
อืม
ที่ชัวร์แล้วก็คุณภาพของการอบลำไยจะต้องดีพอ
อืม ค่ะ
ก็ เดี๋ยวนี้มันมีการ ลำไยนี่ฮะเรามีการจำหน่ายถ้าลำไยสดจะมี2ประเภท
ค่ะ
ครับ
ก็คือลำไยคัดช่อ
ครับ
ลำไยประเภทเด็
ครับ
ดลูกเด็ดผล
ค่ะ
อันนี้จะ จำหน่ายถ้าเป็นเด็ดเนี่ยนะที่อินโดนีเซียจะนิยมนะผอ.
อืม
แจ้งว่าเนี่ยอินโด
อืม
อืม
นะจะกินลำไยที่ไม่มีขั้ว
อืม
อ๋อ เหรอครับ
แต่ว่าถ้าเป็นประเทศอื่นๆจะกินที่มี
มีขั้วติด
ที่มี ขั้วติด
ครับ ๆ
ค่ะแล้วก็ถ้าประเทศจีนเท่านั้นที่นิยมลำไยอบแห้ง
อืม
อืม อบแห้งครับ
ค่ะ นั่นคือแล้วก็ ระบบการอบถ้าหากว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาที่วิทยาลัย เราก็จะประสานงานให้จาก
ครับ
ค่ะ
แม่โจ้จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะที่จะให้ความรู้
ครับ ๆ
ว่าจะดูแลลำไยยังไง
อืม
หรือการแปรรูปอื่นๆก็จะมีคำ
ครับ
อืม
แนะนำตามมาในภายหลังให้
ครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องของเกณฑ์ในการที่ใครจะมาเหมือนกับ ร่วมระบบในการ
จำหน่าย
จำหน่าย ลำไยตรงนี้ เราได้มีการดูก่อนหรือเปล่าว่าคุณภาพ หรือว่ามีการปนเปื้อนของสารเคมีอะไรยังไงหรือเปล่าครับ
คัดเกรด
อันนี้ก็
ตรงบริเวณที่วิทยาลัยของเรา
ตอนนี้ในการที่แจ้งมา
ยังไม่เจาะลึกถึงขนาดนั้นหรือเปล่าคะ?
ครับ
ตอนนี้เป็นคร่าวๆก่อนเริ่มต้น
อื
อืม
ว่า
ม
เดี๋ยวเรามาคุยกันเพราะว่าอันนั้นจะเป็นอีกส่วนของหน่วยงานหนึ่งที่จะ
ครับ อ๋
ค่ะ
ดูแลรับผิดชอบตรงนั้นในการคัดกรองนะ
อครับ
ค่ะ
ครับ ๆ
เพราะว่าลำไยเมืองน่านเนี่ยจากการข้อมูลของสำนักงานพาณิชย์ปีนี้นะคะ
ครับๆ
ที่มีปลูกมากที่สุดคืออำเภอเมืองน่าน
อืม
อืม
นะคะอันดับ2คือเชียงกลาง
ครับ
ค่ะ
3อำเภอสา
ครับ
4ท่าวังผา5ปัวค่ะ
อืม
อ้อ ครับ
ผลผลิตเราจะมีทั้งหมด 16,000 ตัน
โอ้ ครับ
อืม
ค่ะผลผลิตจะเริ่มออก สัปดาห์ที่2ของกรกฎาคมคือตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป
เริ่มแล้ว
แต่ตอนนี้ถือเป็นต้นฤดูราคา
อืม
ครับ
ค่ะ
ยังไม่ตก
ครับ
ราคายังสูง
ยังใช้ได้ค่ะ
ๆครับ
ก็คือใครที่สามารถขายได้เองได้ก็ขายต่อไป
อืม
ถ้าใครที่คิดว่าผลผลิตจะออกมาทยอยออกมาอาจจะมีปัญหาก็เอามาเพิ่มเติม
อืม
ครับ
อืม
เอามา ร่วมจำหน่ายด้วยกันก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เราจะตั้งเต็นท์ยาวเลยหน้าวิทยาลัย
ครับๆ
หน้าวิทยาลัยนะคะ
ค่ะ
คือ
คงจะหลังจากที่ได้ข้อมูลมาทั้งหมดแล้วคงเริ่มดำเนินการได้
คาดว่าจะดำเนินการ ตั้งแต่เมื่อไหร่คะอาจารย์?
ก็ ถ้าข้อมูลเข้ามาก็ประมาณนี้ค่ะ ปลายกรกฎานี้กรกฎาสิงหา
อืม ค่ะ
ครับ ๆ
กันยาเพราะว่าลิมิตของเราคือแค่30กันยา
อ๋อค่ะ
ต้น ๆเดือนสิงหาน่าจะได้ครับ
เพราะว่า ถ้าราคาดีตลอดไปอย่างเงี้ย
ครับ
นะคะ ก็ เราจะได้ไม่ต้องทางจังหวัดไม่ต้องแทรกแซงเพราะแทรกแซงเนี่ยเกษตรกรก็ได้ราคาก็กำไรน้อยหน่อย
อืม ครับ
นะคะ
อืม
แล้วก็ต้องใช้งบประมาณของประเทศเนาะที่จะเข้ามาชดเชย
ครับ
แต่ถ้าเราช่วยกันระบายคนไทยทั้งหลายช่วยกันกินลำไยหน่อย
ค่ะ อืม
ครับครับ
ปีนี้
<chuckles>
<laughs> นะคะ
<chuckles>
เราก็
ครับ
เกษตรกรก็จะได้มีรายได้
ค่ะ
นะเงินทองก็ไหลอยู่ในประเทศเรา
อืม ใช่ครับ
ค่ะก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรกันด้วยนะคะ
ครับ ๆ
ก็เป็นห่วงในเรื่องของ การใช้ปุ๋ยเคมี ถ้าหากว่าเราคิดจะส่งลำไย ขายต่างประเทศ เราจะต้องคำนึงถึงจุดนี้ด้วย ไม่อยากให้เราส่งไปแล้วอยากให้เขาส่งกลับมาอีกเนี่ย มันขายหน้าเหมือนกันนะคุณกัมปนาท
มัน
ค่ะ
ครับ
ขายหน้าประเทศเราเสียค่าขนส่งเ
เสียค่าขนส่งอะไรด้วย
ครับ
สียเวลาผลผลิตลำไยที่แทนที่จะได้ราคาดีปรากฏว่าส่งกลับมาเนี่ยหนึ่งไม่ได้เงินแล้วขาดทุนด้วย
อืม ครับ ใช่ครับ
นะคะ เราจะต้องคิด
ชื่อเสียงของประเทศด้วย
หลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบไม่ใช่หวังว่าเราปลูกลำไยก็หวังจะให้ลำไยมันออกเยอะๆเร่งปุ๋ยเข้าไปเยอะๆอันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีนะคะยังไงก็ต้องขอฝากกันไป
ครับ ครับ สารเข้าไป อะไรอย่างงี้นะครับ ครับ
แต่เปรียบเทียบแล้วลำไยบ้านเราเนี่ยขนาดของลูกยังไม่ค่อยจะเท่าเชียงใหม่
ด้วย
ของเรา
อืม
อืม
จัมโบ้ยังสู้เชียงใหม่ไม่ได้
ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเกษตรกรจะต้องตระหนักตรงนี้หน่อยนึงว่า ถ้าเราจะบอกว่าราคาเชียงใหม่ประมาณนั้นประมาณนี้ แต่ขนาดของเราไม่ได้
อืม ค่ะต้องดูขนาด
อืม
ค่ะ ดูขนาดแล้วก็คุณภาพ
ครับ
ลำไยแห้งหรือเปล่าเป็นน้ำหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น
อื
อืม
ด้วยค่ะ
ม
มันอาจจะอยู่ที่พันธุ์ของมันหรือเปล่าอาจารย์
ครับ
มันอยู่ที่ดินด้วย
อ๋อที่ดิ
<chuckles>
<chuckles>
นด้วย
สภาพแวดล้อม
ดินการดูแลค่ะการดูแล
สภาพภูมิประเทศด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ใช่
อืม หลาย ๆอย่างประกอบกัน
เพราะว่าเขาถ้าเขาปลูกเนี่ยอย่างจังหวัด
ครับ
ลำพูนจังหวัดเชียงใหม่เขาปลูกลำไยเขาก็จะปลูกแต่ลำไยอย่างเดียวเขาจะสนใจเขาจะบำรุงรักษาอย่างเดียวชนิดเดียวอย่างนั้นน่ะแต่ของเราเนี่ยมันเหมือนลักษณะลำไย
อืม
ปลูก
ก็ปลูกมะม่วงก็ปลูกปลูกหลายๆอย่างเป็น
ใช่ <chuckles> ของเราเป็นอะไรอะไรนาสวนผสม <chuckles>
ใช่ค่ะใช้
ครับ
วิธีการแบบนั้นทำให้ผลผลิตลำไยเราไม่ค่อยจะมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะคะ
อืม แต่พูดถึงดูแล้วก็เหมือนกับมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าเกิดเราปลูกแบบผสมผสานมันก็เหมือนกับต่อ ๆ ไปในฤดูอื่นอาจจะมีเก็บเกี่ยวแบบอย่างอื่นได้
อ่า อาจจะมีผลผลิตเกิดขึ้น
ครับอันนี้ก็
สลับสับเปลี่ยนกันไปเพราะว่าถ้าเราจะขายอย่างเดียวขายลำไยปีหนึ่งเราจะขายครั้งเดียวใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าหากเราปลูกผลไม้ชนิดอื่นเนี่ยมันก็หมุนเวียนกันไป
ครับ อืม ครั้งเดียวใช่ครับ ครับ ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป <chuckles>
อันนี้ นะคะก็ต้องดูแลกันตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ
พูดถึงเรื่องของการสั่งผลผลิตลำไยตอนนี้ที่อาจารย์บอกว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ถ้าสนใจอยากจะซื้อลำไยของจังหวัดน่าน
ครับ สั่งได้ใช่ไหมครับ?
สั่งมาที่
ค่ะเทคนิคน่านเลยก็ได้
สถาบันอาชีวศึกษาก็ได้ทั้ง4แห่ง
ค่ะ
จะเป็นเทคนิคน่านก็ได้
ครับ
ค่ะ
จะเป็น
อืม
วิทยาลัยการอาชีพเวียงสาก็ได้หรือจะเป็นสารพัดช่างก็ได้หรือจะไปที่วิทยาลัยการอาชีพปัว
สารพัดช่างน่านครับ ปัวก็ได้
ซึ่งแหล่งเหล่านี้ก็เป็นแหล่งผลิตลำไยเหมือนกันนะคะอันนี้
ค่ะ
อืม
ก็
ครับ
คงจะต้องฝากกันไปนะคะ
ที่อาจารย์บอกว่าครับ
ก็อยู่ที่พวกเรานี่แหละจะประชาสัมพันธ์กันยังไงบ้าง
ครับ ใช่ มีการจัดส่งให้ด้วยเฉพาะในประเทศก่อนใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีญาติอยู่ต่างประเทศนี่จะ
ค่ะ
ด้วยได้ไหมครับ หรือว่ายังไงครับ?
อันนั้นก็คงต้องเป็นรายๆ
อย่างของ
อีกทีหนึ่งอ๋อ
ไปเนาะ เพราะว่าต้องดูระยะทางในการขนส่งใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ว่ามันจะไปได้ไหม
อ๋อครับ ครับ ครับ
ค่ะแต่ถ้าเป็นลำไยที่อบแห้งแล้วก็อาจจะได้
อื
ใช่ไหมคะถ้า
อืม
ม
ไกลๆกรณีที่เป็นตันเนี่ย
ครับ เยอะ ๆ เราก็รับใช่ไหมครับ?
ค่ะรับค่ะ
อ๋อ
เป็นตันยิ่งดีเลยค่ะ
เลย ครับ
อย่างเช่นว่าอยู่ขอนแก่น
อืม
ครับ
อยากได้สัก5 ตัน
อืม
อืม
บอกที่อาชีวะขอนแก่นก็ได้
เหรอครับ
อืม
ทางโน้นเขาก็จะจัดการให้
ครับ
ก็จะประสานมาหรือเขาจะมาขนให้เลยก็ได้
โอ
อื้ม
หรือว่าทางพาณิชย์บอกว่าแจ้งมาที่พาณิชย์ก็ได้
ครับ
อืม
มีบริการขนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
อืมก็ดีเนาะ
เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะครับ
อืมคนใต้ก็จะได้กิน
เพราะว่า
ใช่
ผลผลิต
เรามีอาชีวศึกษาอยู่ทั่วประเทศ
ๆ ใช่
ค่ะ
ก็ใช้ศักยภาพตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
ครับ อืม
อืม อันนี้ก็
โครงการนี้เหมือนกับเป็นโครงการครั้งแรกใช่ไหมครับอ๋อ
โครงการแรกค่ะ เพิ่งจะเริ่มทำว่า
ก็
ครับ
อาชีวะเราก็มีหลากหลายสาขาที่เราเปิดสอน
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ควรจะใช้ศักยภาพเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์นะคะประโยชน์สูง
อืม ครับ
เด็กได้เรียนรู้ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
น้องๆได้มีเหมือนกับผล
โดยเฉ
ค่ะได้รายได้เล็ก
ตอบแทนอะไรได้ครับ
น้อยๆได้
ค่ะ
เรียนรู้จากมืออาชีพจริงๆ
ๆ อืม
ค่ะ
ครับ
ที่ CP
โดย โดยเฉพาะในเรื่องของการตลาด
ใช่ครับได้เรียนรู้จริงๆกันเลยเนาะ
นะคะโดยเฉพาะน้องที่เรียนการตลาดโดยตรงนี่
ครับ
จะเห็นในเรื่องของระบบบริหารจัดการการตลาดของผลผลิตลำไยเนี่ยตั้งแต่เอามาวางขายและมีการส่งไปขายตามจุดต่างๆ
ใช่ครับ อืม ครับ ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์โดยตรงที่น้องๆสามารถที่จะเรียนรู้ได้
อีกอย่างหนึ่งนะคะเจอ
ครับ
ค่ะ
นักศึกษาของเทคนิคที่ไหน อาชีวะที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
อยากกินลำไยสั่งได้เราจะให้เด็กออกตระเวนรับออเดอร์ตามส่วนราชการด้วยนะคะ
<chuckles> เหรอครับ อ๋อ
อืม
บอกได้ค่ะ หรือโทรไปก็ได้โทรไปที่วิทยาลัยเลยว่าสถานีวิทยุ
ครับ ครับ
อสมท
ค่ะ
อยากได้ลำไย10
ครับ
โลส่งด้วย
อืม
อ้อมีบริการส่งด้วย
เดี๋ยวเด็กจะมาส่งให้ค่ะ
อืม
โอ้โฮ
ทุกรูปแบบค่ะ
ครับๆเจาะทุกรูปแบบ <chuckles>
ค่ะ เป็น เจาะตลาดเชิงรุกด้วย <chuckles>
ครับ เชิงรุกด้วย เชิงรับด้วยทุกอย่าง
ค่ะเรามัวแต่ไปรับอย่างเดียวมันไม่ไหวนะคุณกัมปนาทเดี๋ยวนี้มันเกิดการแข่งขันสูงนะคะ
อืม ครับ ครับ
การตลาดก็มีเรื่องของระบบบริหารจัดการที่แตกต่างไปจากปกตินะคะโดยเฉพาะอาจารย์นี่เป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดรับรองว่าการตลาดนี่ต้องแน่นอนที่สุด
ครับ ใช่ ครับ
<chuckles> นะคะ
<chuckles> ครับ
หลังจากที่ท่านได้ไปศึกษาดูงานตลาดไทยเนี่ยสังเกตไหมคะว่าผลผลิตของแต่ผลผลิตลำไยผลผลิตผลไม้ต่างๆเนี่ยอาจารย์สังเกตหรือเปล่าว่าเวลาเขาเอามาวางจำหน่ายแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยเขามีระบบบริหารจัดการยังไงบ้างอาจารย์
ครับ อืม
ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีการรวบรวมมานะคะ
อื
ครับ
เกษตรกรก็คือมีพ่อค้าคนกลางไปเหมา
ม ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็เอามาส่งที่ตลาดไทย
ครับ
ก็จะมีพ่อค้าคนกลางที่ตลาดไทย
อืม
ครับ
ค่ะ
รับอีกต่อหนึ่งแล้วก็จะมีพ่อค้าปลีกต่างๆมาซื้อไปอีกต่อหนึ่ง
อ
อื
ื
ม
ม
ไปจากการสังเกตจะเห็นนะคะว่าตอนนี้ลำไยยังไม่เยอะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะที่นั่นยังมีน้อยอยู่
ครับ
ราคาถึงได้สูงนะคะอย่าไปแซวแม่ค้าแล้วโอ้เนี่ยที่หน้าเนี่ย20 บาทเองนะ
อืม
ต่อไปอยากได้มาขายเยอะโทรไปเลยนะจะส่งมาให้ <laughs> ค่ะ
อืม <laughs> ครับ
แล้วก็จะเห็นว่าราคาตั้งแต่ต้นน้ำนะจากแหล่งผลิตกว่าถึงปลายทางเนี่ยกำไรหลายเท่า
อืม อืม
อ๋อ เหรอครับ
อืม
นะคะ ฉะนั้นก็อยากจะบอกฝากไปด้วยว่ามีลูกมีหลานอีกหน่อยส่งมาเรียนการตลาดมาเป็นพ่อค้าคนกลางดีกว่ากำไรเยอะ
ค่ะ อื
<laughs> ครับ
ค่ะ
กำไรเยอะ
ครับ
เป็นทุนเดิมนะคะ เรียนไปก็ถือว่าเป็นทุนเดิมที่
อืม ครับ
เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ วิชาชีพที่เราเรียนอยู่ แล้วผลตอบรับของสถาบัน โดยเฉพาะอาชีวศึกษาเนี่ย หลังจากที่เราจำหน่าย
ครับ
ผลผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะลำไยเนี่ย ถือว่าเป็นปีแรกนะอาจารย์
ค่ะปีแรกค่ะ
ค่ะ แล้วผลตอบรับจะเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ค่ะ
เราคาดว่ามันน่าจะดีนะคะเพราะว่าอาชีวศึกษาเนี่ยเวลาที่เรามีอะไรเรามักจะช่วยเหลือกัน
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ จะฝนตกแดดออกน้ำท่วมอาชีวะมักจะช่วยกัน
ครับ
อือฮึ
แล้วก็เราก็จะดูแลสังคมด้วยค่ะ
อืม
เราก็คิดว่าอย่างน้อยวิทยาลัยตอนนี้เรามีอยู่เกือบ500แห่งทั่วประเทศ
ครับ
ค่ะ
นะคะแต่ละแห่งแห่งละ10ตันจะได้
อืม
โอ้โฮ
สักเท่าไหร่
อา
<laughs> ใช่ไหมคะมันก็น่าจะเยอะอยู่นะคะ
ครับๆ
ค่ะ ก็บริหารจัดการกันไป สายเหนือนี่เราไม่ต้องวางจำหน่าย เพราะสายเหนือนี่หากินง่าย แต่สายใต้
ครับ
สายตะวันออกเนี่ยมันจะไม่มีผลผลิตลำไย
อืม ครับๆ ต่อไปนี้ในเรื่องของผลผลิตลำไยล้นตลาดก็อาจจะ
อืม
ปัญหาอาจจะลดลงไปได้เยอะนะ
ก็หวังว่าน่าจะทุเลาลง
สามารถที่จะระบายไป
อืม ปีนี้ผลผลิตนี่
ได้ทั่วถึงทั่วทั้งประเทศ
หลังจากที่เรา มีการสอบถาม
ครับ
ทางเกษตรนะคะ ก็บอกว่าปีนี้ผลผลิตเยอะเพราะปีที่ผ่านมาผลผลิตมันไม่เยอะนะ
ครับ อืม
เขาบอกมันจะเหมือนว่า สมมุติปีนี้มันเยอะ ปีหน้ามันก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไร
ครับ อืม นะครับ
ไอ้นี่มันก็จะเป็น
เพราะว่า
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นแผนแรกที่จะไม่ให้ราคามันตกรีบระบายก่อนแ
ค่ะ
ครับ
ต่ถ้าราคามันตกลงไปก็จะมีราคาที่รัฐบาลประกันอยู่
อืม ก็ยังมีแผน
ค่ะ
ทั้งนั้นสำนักงานเกษตรกับพาณิชย์จะเข้าแทรกแซงค่ะ
2 กันอยู่ อ๋อ มีแผน
อืม
1 แผน 2 ไปด้วยนะครับ
ค่ะมีแผน 1แผน
อืม
ครับ
2
ค่ะ
มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วครับ ท่านอาจารย์วาริณีมีอะไรเพิ่มเติมในประเด็นตรงนี้เพิ่มเติมไหมครับ
ก็ อยากจะฝากนะคะชาวเมืองน่านช่วยๆกันเพราะว่าจังหวัดเราก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ปลูกลำไยกันเยอะนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คะ
ครับ
เราจะเห็นว่าที่ผ่านๆมาเราบริโภคผลไม้ที่มาจากจีนกันเยอะมากปัจจุบันนี้เงินทองเราก็รั่วไหลออกไป
อืม ครับ ครับ
ลำไยเราเนี่ยคนจีนเขาถือว่าเป็นยาโดปใช่ไหมคะเขา
อืม
อืม
อยากบริโภคมาก
ครับ
ไปถึงบ้านเขาราคาแพงมาก
นะครับ
แต่ระบบการจัดจำหน่ายในบ้านเขามีปัญหา
อืม
อืม
ก็คือมันไม่ลื่นไหลเหมือนบ้านเรา
ครับ
ไปลงแค่มณฑลไหนมณฑลนั้นใช่ไหมคะมัน
ๆอ๋อ
อืม
ไม่สามารถกระจายได้
ครับ
ดังนั้นเคยคุยกับทางพาณิชย์ส่วนกลางเขาบอกว่าทำไมน่าจะมีคนกลางสักรายหนึ่งขึ้นมาทำโดยการแพ็คเป็นกล่องเล็ก
ครับ
อืม
ๆเพื่อที่เขาซื้อเป็นแพ็คใหญ่ไปแล้วเขาจะได้ไปแบ่งกันไปฝากญาติพี่น้องบ้านโน้นนิด
อืม
อืมอืมครับ
บ้านนี้หน่อยอย่างเงี้ยจะสะดวกและดูสวยงามในเทศกาลวันมงคลของเขาอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ ครับครับ
อืม
คือแปรรูปต่ออีกทอดหนึ่ง
ค่ะเป็น
อืม
ค่ะ
ลักษณะเขาเรียกว่า แพ็กเกจ
อีกหนึ่งรูปแบบของการตลาดด้วย <chuckles> ครับ
อีกหนึ่งรูปแบบของการตลาด ถ้าหากแพ็กเกจสวยนี่ได้ขายข้างใน
ก็น่าซื้อนะครับ
นี่จะเป็นยังไง ยังไม่ต้องคำนึงถึง
เหมือนสินค้าจีนนะคะที่
ครับ
ค่ะ
เราไปซื้อแม่สาย
โอ้โฮ สวย สวยงามมากแต่เวลาเอามาใช้นี่มันไม่ค่อยคงทนถาวรอาจารย์
แพ็กเกจสวยครับ
ซื้อมาหลายอย่างเหมือนกัน ก็โดนมาเหมือนกัน
เขาบอกว่า
ครับ
ลุ้นเอา
ลุ้นเอา
<chuckles> ครับ
โชคดี
ครับ
แต่ของบ้านเราไม่ควรจะทำอย่างนั้น
ค่ะ
ใช่ครับ
ของบ้านเราจะต้องเล็กดีรสโต
ใช่ครับ
นะคะ
ข้างนอกสวย ข้างในก็สวยอืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ช่วงของรายการคุยท้ายข่าววันนี้ต้องขอขอบพระคุณ ท่านอาจารย์วาริณีศรีวุฒิหัวหน้าแผนกการตลาดจากวิทยาลัยเทคนิคน่าน
ครับ
วันนี้นำประเด็นในเรื่องของโครงการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตและการรักษาคุณภาพผลผลิตลำไยของพี่น้องเกษตรกร สู่การบูรณาการจัดการทางอาชีวศึกษาแนวใหม่
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงเวลาของรายการคุยท้ายข่าววันนี้ต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 16:30 น.เป็นต้นไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ